สวัสดีครับผมชูศรีเชิญยิ้มนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม ไปดูชีวิตของเด็กคนหนึ่งครับว่าการเป็นอยู่ทุกวันนี้ เขาอยู่อย่างไร นะครับ ไปดูชีวิตของออสครับออสองค์แปด วันนี้ผมจะตามออสองค์แปดไปที่ทำงานของเขาที่ จังหวัดสมุทรสาครหรือว่ามหาชัย ไปดูที่ว่าชีวิตเขาอยู่ยังไงตามผมมาครับ บางทีบางท่านนะครับอาจจะไม่ทราบชีวิตของออสนะฮะลูกออสนะครับหรือว่าออสองค์แปดว่า กิจวัตรประจำวันของออสเนี่ย นอกจากจะลงคลิปให้ท่านได้ขำมาแล้วเนี่ย ท่านรู้ไหมว่าชีวิตของเขาทุกวันนี้ ต้องตามพ่อ กับแม่มาทำงาน จากที่บ้านนะครับ วันนี้ตื่นกี่โมง
ที่สี่
ตีสี่อะ
ครับ
ตีสองตีสี่
ที่สอง
ตีสองใช่ไหม
ครับ
แล้วมาถึงที่นี่กี่โมง
บ่ายโมง
บ่ายโมง
ครับ
นะครับตอนนี้เราอัดอยู่แปดโมงนะฮะมาถึงนี่ตีห้าแต่เขาบอกบ่ายโมงมารถอะไรลูก
มารอมา
มาสิบล้อเนี่ยเหรอ
ครับ
มากับใครมั่ง
มาแม่พ่อ
มาแม่กับพ่อมาทำอะไรอ่ะ มาขึ้นของของอะไรลูก
ของอยากละลาย
ของขยะละลาย รถคันนี้เหรอ
ครับผม
ไหนเปิดได้ไหมเนี่ย
ได้
ไหนอ่ะ อ๋อ
มามาเอาพี่
นี่ออกจากบ้าน ตีสี่ตีสองเลยเหรอ
ครับ
เหรอ แล้วออสต้องมารถสิบล้ออย่างนี้ทุกวันเลยเหรอ
เนี่ย ใช่ครับเนี่ย
อ๋อแล้วออสก็นั่งไหนอ่ะ
นั่ง นั่งอันนี้นั่งนี้
อ๋อนั่งนี้เหรอ
ครับ
แล้วแม่
แม่จะนอน
อ๋อแม่นอนอยู่ข้างหลัง
ครับ
ไปทุกวันเลยเหรอ
ครับทุกวัน เนี่ยแอร์ก็มีเนี่ยแอร์ก็มี
อืมมีแอร์ด้วยเย็นไหม
เจ็บเจ็บเลย
เจี๊ยบเลยเหรอวินี่โทรศัพท์ใครเนี่ย
ครับ พ่อฤาษี
ของพ่อเหรอ
แล้วพ่อ
แล้วทำไมไปอยู่ที่ออสอ่ะ
อ่ะแล้วก็วางอ่ะ
ไม่ได้วางแล้วทำไมออสถืออ่ะ
ชอบ
ชอบ
ครับ
พ่อให้
ก็ให้
อ๋อให้ออสเนี่ยดีใจป่ะ
ให้ใจ
อ่ะปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน
อ่าไปดูหยุด ไป
โอ้ยทำไมต้องเชื่อมันด้วยเนี่ย โอ้ยตื่น
ยังไม่แน่นยังไม่แน่นเออ
นี่ได้หรือยัง
ไงละ
ล็อกเลยล็อกเลย
ล็อกทำไมอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวคนขโมยกับข้าวอะไร อ่า นี่คือชีวิตประจำวันของออสนะครับจากวังน้อยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ที่สมุทรสาครนะครับซึ่งซึ่งมามาทำอะไรนะที่เนี่ย
มากินของ
มาขึ้นของ
ครับ
ของอะไรอะลูก
อยากอะไร
ขยะละลาย
ครับ
อ๋อทำงี้ทุกวันเลยเหรอ
ดูตะวัน
ทุกวันเลยเหรอแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้อัดคลิปเลยเหรอ
ไม่
ทำไมอะ
ไม่อยาก
ไม่อยากเหรอ
ครับ
อืม ตอนที่พ่อชูศรีไปเจอออสเนี่ย ออสเลิกอัดคลิปแล้วใช่ไหม
ครับ
เลิกแล้ว
เลิกแล้ว
แล้วตอนนี้ออสอยู่กับใครตอนนี้
มาจากพ่อและแม่
มามาพ่อกับแม่
ครับ
ออสอยากอยู่กับพ่อชูศรีไหม
ได้
อยากอยู่ไหม
อยู่
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
ชอบ
ชอบใช่ไหม
ครับ
อืมเดี๋ยวเราจะไปด้วยกัน
ได้ครับครับ
เนาะ ตอนนี้พ่อก็จะมีละครมีรายการตลกก็จะพาออสไปเล่นเนาะ
ครับ
เพื่อหารายได้ให้ออส เอ่อ ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆ
ครับ
แล้วก็ซื้อรถให้พ่อเนาะเพราะว่ารถสิบล้อเนี่ยมันวิ่งช้าป่ะ
ครับ ช้า
เหรอ
ครับ
เคยแซงรถเก๋งไหมสิบล้อเนี่ย
แชง
แซงป่ะ
แชง
เหรอ
ครับ
อืมเอาอย่างเงี้ยท่านผู้ชมครับอันนี้คือชีวิตจริงของออสนะครับตอนนี้รอเวลาเนาะ
ครับ
รอเวลาที่เราจะเข้าไปทำงานทำงานอะไรนะ
ไหนไหน
เก็บเก็บอะไรเก็บขยะ
ไม่อยากอะไร
ขยะอันตราย
ครับ
ขยะอันตรายออสมาทุกวันเลยแบบเนี้ย
ไม่วัน
มากับพ่อกับแม่นะ
จาก
ตื่นแต่ตีสี่เลยเหรอ
จากไอทีไอสอง
โอ้ตีสี่ตีสองเนี่ย
ครับ
อืม
ไปเจอไปโน่นยองอ่ะเจอเหนื่อย
ระยอง
ครับ
มันไกลเลย
ใจดีนู่นน่ะดันน่ะ
ระยองก็ติดกระจัน
ครับ
กี่ร้อยโลอ่ะ
ห้าโลครึ่ง
ห้าโลครึ่ง
ครับ
จากบ้านเราไประยองอะนะ
ครับ
ห้าโลครึ่งโอ้โหไกลมากเลย
ครับ ใจที่โรงงานอ่ะ
เออเหรอ
โอ้หนักอ่ะ
อะไรนะ
หนักหนักสีหนัก
มัน อ๋อมันหนัก ขยะอะ
ครับ
เยอะอะเด็
สิบตันกว่าห้าตันกว่า
เท่าไหร่นะ
ห้าห้าตันกว่า
ห้าพันกว่า
ห้าตันกว่า
ห้าตันกว่า
ครับ
อ๋อโอ้ยห้าตันกว่าตันหนึ่งนี่พันกิโลนะ
ครับหนักอ่ะผมอ่ะ
ใช่
มันจะเกินนะจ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 ับอ่ะ
เอามันแน่นอนถ้าเกิดว่าทุกบรรทุกน้ำหนักเกินมันก็ตำรวจจับอยู่แล้ว
ใช่สิ
เราเป็นคนไทยเราต้องเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรด้วยถูกต้องป่ะ
ครับ ครับ ถูกต้อง
ตันหนึ่งมีพันกิโล อันนี้กี่ตันนะ
มา
ฮะ
มาสิบจัน
สิบตันโอ้โหตันพันกิโลสิบตันกี่กิโล
ครับ สองโล
สองโลโอ้สิบสิบตันสองกิโลแต่ตันหนึ่งพันกิโล
ครับ นี่ครับแปดโลอ่ะ
ประมาณแปดโล
ครับ
อ๋อแล้วทุกทั้งหมดกี่ตัน
สิบ
สิบตัน
ครับ
อ๋อ น่าเห็นใจเนาะ
ครับ
เอออ่ะอ่ะกินหน่อยชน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 อ่า
อ่าจะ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 
อ่า
เออ เอ
จึง อร่อยปะ
มาก
อร่อยมากชอบกินเนี้ย
ครับ ชอบกินนี่
นี่เขาเรียกอะไรนะ
ชาเย็น
ชานมเย็น
ครับ
อืม
แรงนะ
อะไรนะ
แรง
รถสิบล้อ
ครับ
แรงเหรอ
แรงดี
โอ้เคย
แอร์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 เจ็บ
แอร์เย็นเจี๊ยบเอาทำไมเหงื่อไหลอ่ะ
ครับ ร้อนเจ๊
<laughs> เอาแล้วบอกเย็นไง
อากาศเย็นอยู่นะ
อ๋อเย็นเหรอ
ครับนี่มาลมนี่นะ
อ๋อมีนี่มีพัดลมมันก็เย็น
ครับเย็น
อากาศหนาว
อากาศหนาว
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยที่เนี่ยที่เนี่ย ที่นี่คืออะไรไปไปยัง
ไป ไปไป ไปเลย
อ่าอ่าไปเลยอ่าตามไปตามไปตามไปเออ เอาเก็บไปนี่นี่
นี่ไง
เอาแล้วนี่อ่ะ
นี่โอ้
เอาโอ้ไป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 
ไปโอ้มา
รักเมตตาและเอ็นดูออสชีวิตจริงของออสจะเป็นอย่างไรติดตามคลิปต่อไปครับท่าน